โอ้ยมาแล้ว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  อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ อยู่อยู่ มากบส่ายExtra ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับนะวันนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำประแสอีกแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยอ่างเก็บน้ำประแสน้ำน้อยลงนะครับปลาช่อนชะโดก็เริ่มดุแล้วนะครับเพราะว่าพอน้ำน้อยลงเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนก็กระหน่ำตกนะครับแล้วก็ได้น้ำใหม่ปลาก็ค่อนข้างที่จะ กระตือรือร้นกระปี้กระเป๋านะครับก็ค่อนข้างที่จะกัดดีเลยนะครับนะวันนี้ผมก็มาซ้ำอีกทีนึงนะครับของเดือนนี้แล้วนะหลังจากที่ขาเจ็บตั้งแต่ต้นเดือนมาเป็นสิบกว่าวันนะนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีปลาช่อนโดยเฉพาะนะครับปลาช่อนโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ชะโดก็อาจจะด้วยนะครับก็ดูสถานการณ์ไปนะครับวันนี้อาจจะร้อน เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า นี่เพิ่งจะหกโมงกว่าๆเองนะครับแดดจ้าขนาดนี้แล้วนะผมต้องแต่งตัวองค์เครื่อง แต่งทรงองค์เครื่องครบแบบนี้เลยนะครับเพื่อมาตกปลานะครับเพราะว่ามันร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ ปลาช่อนปลาชะโดมากน้อยแค่ไหนนะกับ เหยื่อจากค่ายเต็มคำนะครับนะทริปนี้โอเคป่ะไปตกปลากัน โอ้ยมาแล้ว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  โอ้ ดูดิ โอ้ตัวยังไง หลุดเฉยการไม่แตกอีก โอ้โห เฮ้ย ตัวแรกฉัน โอ้ กัดยังไง กัดยังไงไม่ติด <laughs> ตัวไม่ตัวเท่าไหร่ อุ้ยกัดไม่โดน <laughs> หลายตัวอยู่นะ โอ้ย ฟาด กัดไม่ติดช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย อยู่แล้วอยู่แล้วเฮ้ย หลุดอีกแล้ว ช่อนใหญ่ นี่ปลากัดขึ้นมา โอ้โห โอ้โหโดนครับอยู่ครับ ช่อนใหญ่ กบสายต้า เอออย่าหลุดนะ โอ้โหติดนิดเดียวครับทุกคน ปากครับ มันจะอยู่หรือเปล่า ลมแรงมาก กบสายเอ็กตร้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สายเอ็กตร้า สวิงเลยนะ เสียวรุดเหลือเกิน เรียบร้อยครับ โอ้โอ้โอ้พันพัน โอ้โหแบบ ลมมันแรงนะทุกคน ไม่รู้ไม่รู้จะไปไหนเลย นะ เข้ามาหลบแบบ หลบที่ไหนก็เจอลมนะครับ แต่ก็ ยังหาตัวได้นะครับปาล์มก็มีนะครับเพราะมันก็หลบลมเหมือนกัน นะเราเราเป็นนักล่านะครับ เราก็ต้อง เข้าใจนักล่าด้วยกันนะครับ นะ ก็นักล่า หากิน ยังไงนะครับเราก็ต้องศึกษานะครับก็คือลมแรงอย่างเงี้ยยังไงปลามก็ต้องแบบมาหลบลมเพื่อล่าเหมือนกันนะครับนะเราก็ต้องมาหลบลมเพื่อล่าปลาเหมือนกันเพราะลมแรงๆอย่างนี้คลื่นคลื่นลมอย่างนี้นะปลามันไม่อยู่แน่นอนครับไม่อยู่แน่ๆ นะ นี่ครับปลาช่อนอ่างเก็บน้ำประแสนะนี่กบส่ายExtarนะครับขนาดสามเซนนะน้ำหนักสิบกรัมนะ นี่ตีไกลๆพุ่งๆนะครับ นะ ลมแรงๆอย่างนี้มีคลื่นหน่อยๆนะครับ action ยังออกเต็มนะ โอเคเดี๋ยวเก็บรูปเลยครับผม อยู่อยู่ มา เอ้ยอยู่อยู่อยู่ มา สายเอ็กตร้าโอ้โหตัวนี้สวยมากครับทุกคน มา โอ้โหนี่มันหลบลมน้ำตื้นๆอย่างนี้ก็มีตัวเนี่ย ไม่ธรรมดาครับลมแรงโอ้ ลมพาเข้าไปก็ โอ้โห นะสีเดิมครับ นี่กบส่ายExtar เอ สวยงามนะครับ ช่อนประแส มาตัวที่สองแล้ว ตัวที่สามแล้วมา โอเค เก็บหนึ่งครับ ลมแรงมากทุกคน โอ้โห นี่คืออุปสรรคของการตกปลานะแต่ปลาดันกัดดี โอ้ตีตรงตีมันตีได้เรื่อยๆเลยคืออากาศมันไม่ร้อนนะครับทุกคน มันเลยตีได้นะ อุ้ย อุ้ย <laughs> ตีใส่หัวพอดี <laughs> ลมขนาดนี้นะครับทุกคน เฮ้ยตกปลาอะไรได้บ้าง อุ้ย อุ้ย โอ้ วัดทั้งหงายท้องเลย <laughs> โอ้ โอ้โห โอ้โหเข้าไปไหน อยู่ไหมเนี่ย อ่าอยู่ โอ้ย อ่า ไอ้ กบส่ายExtraอ่า เรียบร้อยช่อนอีกหนึ่งตัวครับ มาครับ ช่อนอีกหนึ่งตัว นะกับกบส่ายExtraนะครับ ฝนมาครับมืดตึบเลยครับข้างหลัง ฝนมาเยอะมาก นี่ครับ กบส่ายExtraนะตัวนี้สีเขียวเลมอนครับโอ้สภาพยับเยินครับออกเปิกเลยนะนะฝากกันไปด้วยครับ บายเต็มคำโอเคเก็บอีกหนึ่งครับ อืมอยู่กบส่ายExtra กบส่ายExtraอ่า ช่อน ช่อนดัมเมียมโอ้โหกบส่ายExtraครับอ๋อหลุดพอดีนี่ครับกบส่ายExtraนะครับสามเซน นี่น้ำหนักสิบกรัม ตีไกลๆตีพุ่งๆนะครับบายเต็มคำนะครับไปช่อนสันเขื่อนช่อนสันเขื่อน อี นี่ไซส์โอเคเลยครับสวยๆนะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับผม กลัวกบสายหรือไง ออกไปแต่ตัวพุ่งน้ำนวลน้ำนวลนั่นอุ้ย อุ้ยขาด ขาดขาดขาด โอ้โห ไปเลยมั้ง เฮ้ยเหลือ handline เหลือ handline ทุกคน โอ้ยไปแล้ว สายยังยาว ขาดครับทุกคน ต้องเบิกเหยื่อใหม่เลยเนี่ย ขาดหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เซ็งเลยกิ้วสายเห็นสายแล้วครับแต่มาไม่ทันงั้นได้ม้วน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 เอาเอาสายมาคืนได้ปลาก็ยังอยู่ โหอันนี้แบบ ปลามันหนีไปแล้ว สายไม่ลอยแล้วด้วยเพราะว่าปลา พาสายลงน้ำไปแล้ว ซะงั้น <laughs> โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้ทำไมไซส์ตึงๆชอบหลุดวะ โอ้โหทุกคน โอกาสเปิดทุกตัวครับ แต่ไม่อยู่ อือหือ น่าจะหกโมงกว่าแล้วนะ โอ้หกโมงกว่าแล้วครับทุกคนนะโอเคก็วันนี้ได้ปลาช่อนทั้งหมด กี่ตัว สี่ตัวนะครับสามสี่ตัวนะปลาช่อนก็ได้จาก เหยื่อ กบส่ายExtarนะครับนะอันนี้กบส่ายExtarขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักสิบกรัมตีพุ่งๆตีไกลๆเลยนะครับแนะนำเลยนะ action ค่อนข้างดีเลยนะครับขนาดน้ำมีคลื่นนะครับนะปลาก็ยังกัดนะแล้วก็ ปลากัดดีมากนะครับแต่ว่า มันกัดโดนหัวบ้างหลุดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับก็ถือว่าได้ได้พอสมควรนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อกบส่ายExtar by ค่ายเต็มคำนะครับอ่ะฝากกันไปด้วยนะครับก็โอเคจบทริปเพียงเท่านี้นะครับหกโมงกว่าแล้วเดี๋ยวขับเรือกลับฝั่งอีกนะเก็บของ เก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันนะไป
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is